ครับท่านผู้ชมผม Leo Fishing Thailand ครับวันนี้จะมา รีวิวนะครับเปิดตัวนะครับเหยื่อยางจับลายนะครับจากค่าย Leo Fishing Thailand ครับ ตอนนี้ยังไม่วางจำหน่ายนะครับขอ เวลาในการ test แล้วก็ผลิตอีกสักแป๊บนะครับ นี่นะครับ ใช้กับตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งโอนะครับจะพอดีนะครับขึ้นตรงร่องเบ็ดได้พอดีนะครับนี่ หางก็จะเป็นหางคู่นะ หางเล็กๆบางๆนะครับเหยื่อ แล้วจะมีโลโก้ Leo นะครับนี่ ส่ง หางคู่นะ จะอยู่ตรงนี้เป็นหางคู่ เล่นได้ทั้งผิวน้ำครับแล้วก็ใต้น้ำนะครับถ้าผิวน้ำก็จะตีพวก หาตะกั่วฟิวมาพันเพิ่มก็ได้นะครับ ก็ไว้เข้าผิวน้ำครับถ้าใต้น้ำก็ใส่หัวจิก หรือว่าจะเป็นเบ็ดเท็กซัสลิกก็ได้นะครับใส่ตะกั่วตะกั่วเท็กซัสก็ได้ นี่ เดี๋ยวพบกันในเร็วนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวแบบเป็นทางการเมื่อไหร่จะมาลงคลิปอีกทีนะครับ